โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
เดอะเฟิร์สทัวร์แอนด์ทราเวล
และนี่คือรายการทำอาหารนะครับผม The First Ultimate กินสุดโลกครับผม ตอนนี้ผมเชฟแม็กนะครับอยู่กับผู้ช่วยเชฟคนโปรดของผม มิสเตอร์อัต right?
Yes,
Yeah.
Maldivian chef.
Maldivian Chef นะครับผมกับ Thai Chef นะครับ เดี๋ยวเราจะมาประลองฝีมือกันนะฮะว่าใครจะทำอาหารอร่อยกว่ากัน ไม่ใช่เราจะร่วมมือกันครับผม โอเค so today what are we gonna do?
We have a Maldivian uh, salad.
What is called?
We call kopi leaf masuni.
ตัวนี้จะเป็นชื่อของเมนูเลยนะฮะอันนี้คือเป็น Kopi leaf เขาบอกว่ามันจะเป็นผักที่soft กว่า kale แต่ว่ากลิ่นหอมน่ากินมาก โอเค พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มทำสลัดในตำนานนะครับของชาวมาลดีเวียนนะครับผม Kopi leaf มาซุนิใส่ปลาทูน่านะฮะลงไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผม โอเค
And finally, we put the kopi leaf.
Kopi leaf.
Yeah,
Finally Kopi leaf นะฮะ
finally, at last.
last คือตัว Kopi leaf นะครับผมเป็นผักที่รสชาติขมนะฮะ เวลาที่ผสมอย่างเงี้ยครับ คืออย่าไปบีบมันนะครับผมแค่คลุกมันเบาๆนะฮะ เพียงแค่นี้แล้วฮะเราก็จะได้สลัดนะครับผมของชาวมาลดีเวียน Kopi leaf มาซา
Masuni.
มามาซูนีโอเค
Masuni.
Kopi leaf มาซูนีสลัดมาลดีเวียนของแท้ดั้งเดิม โอเคครับ ตอนนี้สำหรับเชฟแม็กนี้ จานนี้เป็นจานแรกนะครับในการทำอาหาร Maldivian dish นะฮะ Can you rate my my menu? Can you rate my dish?
Yeah, sure. Amazing.
Really?
I'll give this one ten out of ten.
Wow! Thank you. ten out of ten.
Yeah.
Thank you. So I, I, I can I can come to Maldives and living as a chef.
Amazing. Sure.
โอ้โหอวยชัวร์ครับวันนี้ <laughs> So thank you so much for helping us and teaching me and have and I hope you have a good day.
Thank you so much.
Thank you.
And I have a, a gift from my side. It is um,
Oh. อะไรอ่ะ
a certificate
วิ
for you
certificate
because we just uh,
จากดุสิตธานีมาลดีฟส์
for you. Yes. And
Yeah, thank you. นี่ก็รับประกาศนียบัตรไปนะฮะ เปิดซิงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการเป็นเชฟมาลดีเวียนนะฮะ ขอบคุณนะครับเชฟอัต
thank you, Mac.
Thank you so much.
ได้เวลาร่วมสนุกของฝากสุดพิเศษ ฟรี ๆ ถึงบ้านกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่า สปาเสียงที่หนุ่มแม็กไปทำมาวันนี้เรียกว่าอะไร ระหว่าง ที เอฟ หนึ่ง Sound Bath หรือ ที เอฟ สอง Sound Check สามารถใช้สิทธิ์ตอบคำถามได้เพียงท่านละหนึ่งครั้ง ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate เท่านั้น ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน สาม รางวัล รับไปเลย ผ้าห่ม Limited Edition สุดน่ารักจากรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ติดตามกติกาและรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
หลายหลายคนอาจจะเปรียบเทียบนะครับผมทะเลที่ไหนก็เหมือนกันนะฮะหรือว่า Maldives ก็คงจะคล้ายกับที่นู่นที่นี่ หรือแม้แต่ประเทศอื่นก็คงจะมีสิ่งที่คล้ายๆกันแต่ Maldives ก็คือ Maldives ครับผม ถ้าเกิดว่าคุณนะฮะได้มาที่ Maldives จริงๆ คุณจะรู้เลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย Maldives ไม่สามารถทดแทนได้ ไม่ว่าจะประสบการณ์แบบไหนก็ตามนะฮะแต่ละสถานที่ทั่วโลกนี้ก็จะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันนะครับผมยังไงก็ตามนะครับเราคงจะไม่มี Trip สุด exclusive ขนาดนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์น่ารักทุกๆท่านครับขอขอบคุณ
กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต The First Tour and Travel ดุสิตธานี Maldives
สำหรับ Trip หน้านะครับเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันพิธีกรคนใดจะพาคุณเที่ยวนะครับ ติดตามดูให้ดีนะฮะเวลาเดิมเลยวันเสาร์นะฮะเก้าโมงครึ่งที่ PPTVHD36 ครับผมสำหรับวันนี้ MaxJenmana ขอตัวลาไปก่อนนะครับ Enjoy กับบรรยากาศให้อิ่มหนำสำราญนะครับ สามารถย้อนไปดูนะครับเทปเก่าๆได้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามนะฮะ The First Ultimate นะฮะ Search ได้ทุกช่องทางแล้วก็ Follow Subscribe YouTube ของพวกเราด้วย อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate ด้วยนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
นิว ชัยพลรายงานตัวครับหลังจากที่ห่างหายไปนานครับ วันนี้ครับผมพาทุกคนมาเที่ยวสุดโลกกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ กิจกรรมที่คนชอบมาเล่นที่นี่กันสาย extreme หน่อยก็คือ paragliding นั่นเองนะครับ เราจะเห็นอยู่เต็มฟ้าเลยหันไปทางไหนก็จะเห็นครับ นี่ครับ นี่คือ Bvlgari X กับลิซ่าของ Blackpink ของเรานี่แหละของประเทศไทยเรานี่แหละ ซึ่งตอนนี้กำลังฮิตมากหายากมาก
หายากค่ะ